สวัสดีครับ บ่าวโย ชาแนลนะครับ หวัดดียามมื้อเช้านะครับเนาะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยครับ รอถ่าอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้นอนคืนแรกกะหลับ เพราะว่าเมื่อย เมื่อยจากการขี่เครื่องบินนะครับ เมื่อคืนนี้พากันกินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอน ตื่นขึ้นมาก็พากันอาบน้ำแต่งตัวรอถ่าอ้ายเพิ่น เพราะว่าอ้ายเพิ่นสิมารับไปทำธุระเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโยสิมาถามเพิ่นนะครับ ว่าให้เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นมาหยังหาดใหญ่เนาะครับเนาะ มากะหลายคืนอยู่ครับ ประมาณเกือบ 16 ประมาณวันที่ 16 พู้นแหละครับ ประมาณ 10 กว่าคืนสิได้เมือก็ดี เดี๋ยวสิให้เพิ่นเว้าให้ฟังว่ามาหยัง มาหาดใหญ่เฮ็ดหยัง แล้วก็เมื่อวานนี้ไปเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ลงจากเครื่องบินนะครับ พากันอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วล่ะครับ นี่บ่าวโยสิให้เบิ่ง นั่งพะวออยู่พุ้น นั่งเว้ย มาเป็นกบมาหาดใหญ่นะ
อีหยัง
มาเฮ็ดมาหาดใหญ่นะ
เอา มาทำสวยค่ะ
มาเฮ็ดเปีย
ฮะ
มาเฮ็ดเปีย
บ่ค่ะ เบิ่งเอา
นั่นน่ะ
มาทำสวย
ทำสวยอยู่ที่คลินิกเปีย
หมอกุลเดชค่ะ หาดใหญ่
พอดีเพิ่นจองไอ้ศัลยกรรมอยู่หมอกุลเดชนะครับ อยู่หาดใหญ่ เมื่อวานนี่ก็ลงจากเครื่องบิน ลงจากเครื่องบินแล้วก็มีคนมารับ แล้วก็ไปส่ง
คลินิกมารับค่ะ
ไปส่งอยู่ไอ้
บริการดีมาก
ไปส่งอยู่คลินิกศัลยกรรมหยัง ไอ้คลินิกศัลยกรรมบ่ ไปขอใบรับรองหยังก็จิตแพทย์บ่ เมื่อวานนี่ก็ดี
ไปพบหมอ
ไปพบหมอจิตแพทย์นะครับ
จิตแพทย์สองท่านค่ะ
เมื่อวานนี้ไปแล้วท่านหนึ่ง แล้วก็มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็สิมารับอีก ไปอีกไอ้หม่องหนึ่ง
ไปพบคุณหมอ
เพิ่นว่าหยังก็ เพิ่นว่าไปพบหมอสองคน เพิ่นว่า เมื่อวานไปแล้วคนหนึ่ง แล้วก็มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็สิพาไปอีกคนหนึ่งบ่
แม่น ไปพบอีกแพทย์คนหนึ่ง
ไปพบแพทย์อีกผู้หนึ่งนะครับ
แม่น
นั่งไป
คนหนึ่ง
แล้วทีแรก เพราะว่าติดต่อมานำเพิ่นก็
ก็มาในดูเพจเขาโดยตรงเลย แม่นก ติดต่อเพจแม่นกค่ะ มันเป็นมีคนเดียวของคลินิกนั่นน่ะ ติดต่อสายตรง
ทีแรกเพิ่นว่าสิให้ไอ้ผ่าตัดมื้อนี้ แต่ว่าจองไว้วันที่ 5 แต่ว่าเฮามา
มื้อนี้ว่าอีทันแล้วมันบ่ทัน
แม่น ทีแรกกันจองไว้วันที่ 5 อยู่แล้วนะครับ แล้วพอดีผมคำนวณแล้วมัน ผมคำนวณแล้วมันสิเข้ามาวันที่ 4 นั่น มันสิบ่ทัน ผมก็เลยมาวันที่ 3 บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าให้ผ่าวันที่ 4 แล้วพอลงเครื่องมาแล้วเพิ่นโทรมาใหม่ เพิ่นว่ามันหลายคน เพิ่นว่ามันบ่ทันว่าซั่น ก็เลยผ่ากำหนดเก่า วันที่ 5 คือเก่า เฮ็ดวันที่ 5 คือเก่าเนาะ บาดนี้ก็เลยต้องรออ้ายเพิ่นมาพาไปพบหมออีกผู้หนึ่งมื้อนี้ พบหมอแล้วก็คือสิได้มาพักผ่อนรอคือเก่า คือสิไคอยู่ดอก แล้วก็มื้ออื่น
บ่แม่น พบหมอแล้วไปโรงพยาบาลก่อน ไปตรวจสุขภาพ
เออ พบหมอแล้วไปตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพแล้วไปตรวจโควิดอีก <laughs> รออ้ายเพิ่นโทรมาอยู่ ตรวจสุขภาพ ไปพบหมอ พบหมอแล้วไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพแล้วไปตรวจโควิด ก่อนสิได้อันนี้เนาะ
ก่อนสิแอดมิดที่โรงพยาบาล
เพิ่นอยากเฮ็ด เพิ่นจองไว้ เพิ่นเบิ่งแล้ว เพิ่นอยากเฮ็ด ก็เลยอันนี้ พอมีเงินก็เลย เพิ่นก็เลยเฮ็ด ทีแรกเพิ่นก็ว่าสิอันนี้อยู่กรุงเทพฯ คลินิกกรุงเทพฯ แต่ว่าเพิ่นบ่อันนี้ เพิ่นมาอันนี้ เพิ่นว่าอยู่นี่ดีกว่า ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่หั้นนะ นะครับ นี่แหละที่ว่ามาหาดใหญ่ มาเพราะหยัง <laughs> คือได้นั่งเครื่องบินมาลงหาดใหญ่เนาะครับเนาะ ก็คือเพิ่นสิมาเฮ็ด เพิ่นความสวยความงามเพิ่นแหละ ศัลยกรรมเพิ่นนั่นล่ะนะครับ ก็เลยพาเพิ่นมา เฮามานอนอยู่นี่ก็ประมาณ หมอเพิ่นว่า 10 กว่าคืนนะครับ จั่งสิได้เมือ เฮ็ดแล้วก็ดี มาลงเครื่องบิน คลินิกเพิ่นก็ดีดอกครับ เพราะว่าเฮาจองไว้เพิ่นก็คือถ้า
มีบริการ
มีบริการในรถรับส่งเนาะครับเนาะ คือทุกอย่างตั้งแต่ลงเครื่องบินมาฮอดที่พัก แล้วก็พาไปพบหมอ พาไปหั้นไปนี่ คือมีบริการ มีคนรับส่งอยู่แล้วนะครับ ครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองติดต่อไปในเพจไอ้หมอกุลเดชเบิ่งนะครับเนาะ หาดใหญ่ ก็ลองเบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะ นี่ก็ยังทันได้ไปพบหมอนะครับ มื้อนี้แหละครับ สิได้ไปพบหมอนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
ต้องได้เจอหมอกุลเดช
เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตอนไปพบหมอ ตอนไปหาหมออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนั่งรออ้ายเพิ่น เดี๋ยวก็สิสั่งข้าวสั่งอาหารมากินรอนะครับเนาะ โอ้ แม่ ว่ายังจะได้กินข้าวเช้าอยู่ <laughs> เฮาก็อาบน้ำแล้วตื่นขึ้นมาก็ดี โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ตอนพบหมอนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโยสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนพบหมอ เติมพลัง สเต็กซี่โครง สเต็กซี่โครง แซ่บบ่
แซ่บ
ก่อนที่ไปพบหมอนะครับ หมอนัดบ่าย พอดีมาเติมพลังก่อน ใส่สเต็ก สเต็กซี่โครง แล้วก็ไอ้เป็นชุด มันมีสามจาน ชุดนี้สามจาน 499 449 บาท 449 เนาะ แล้วก็สั่งน้ำมากินนะ นี่ร้าน นี่ชื่อร้านนะครับ นี่ชื่อร้าน เขามาเขานึกว่าเป็นมาเล <laughs> เขานึกว่าเป็นคนมาเล ว่าซั่น มาบอกภาษามาเล <laughs> ที่แท้บ่แม่นนะครับ เป็นคนไทย นี่ครับ มาครับ มากินสเต็กนำกัน กินข้าวนำกัน เติมพลังก่อน
นี่ค่ะเป็นอาหาร นี่ซี่โครง ต้องเป็นคนกิน 1 นาทีแล้ว อู้ แต่แซ่บแท้ ว้า ซี่โครงเปื่อย
โอ้ คือหอมกรอบเลยว่ะ คือหอมกรอบเลยกินได้ไง ชอบกินดีอะ ครับ ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังสะลึมสะลืออยู่ เพราะว่าเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ ผ่าตัดเรียบร้อย ปลอดภัยหายห่วงครับ ก็เดี๋ยวรอให้เพิ่นหายสะลึมสะลือก่อน เดี๋ยวจะถามเพิ่น เดี๋ยวให้เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเป็นจั่งใด เขาเฮ็ดจั่งใด เพิ่นยังสะลึมสะลืออยู่ นอน เพราะว่าเพิ่งออกมาบางยานี่ ครั้งแรกเพิ่นก็อยากเฮ็ดเนาะ ผ่าตัดแปลงเพศเพิ่น ครับ เดี๋ยวถ้าให้เพิ่นฟื้นดีก่อนครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับผม ฟื้นแล้วบาดนี้ ฟื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ว่าขยับตัวบ่ได้ เพราะว่าหมอบอกว่าสิขยับตัวไปประมาณ 2 มื้อ เพิ่นว่า ฟื้นขึ้นมาแล้ว กินข้าวแล้ว บางยานี่ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ป้อนยาให้แล้ว ก็นอนอยู่ จะมืนตาพอซื่อ ยังอันนี้อยู่ เพราะว่าหมอบอกว่าสิขยับตัวบ่ได้ประมาณ 2 มื้อเพิ่นว่า คือป้อนข้าว ป้อนน้ำ ป้อนยา นี่แหละครับ ผู้ใดคิดอยากเฮ็ดก็คิดดีๆ นะครับเด้อ ผู้ใดที่คิดอยากจะอันนี้ก็ดีก็ศึกษาเบิ่งดีๆ ก่อน บ่แม่นว่าเงิน <coughs> พร้อมแล้วอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยนะครับ เราต้องศึกษาเบิ่งก่อนนะครับ แล้วก็ร่างกายเราก็ต้องพร้อมพร้อมนะครับ อันนี้เพิ่นก็ศึกษาเบิ่งอย่างบักโดนแล้วครับ เพื่อเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่นี่ก็ดี ก็ศึกษาไว้หลายหม่องเพิ่น ของเพิ่นนั่นล่ะ ยังตัดสินใจมาเฮ็ดอยู่หาดใหญ่เนาะครับเนาะ อยู่นี่ก็ดีอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิเหมาให้เราเบิดเนาะครับ แต่เราต้องได้เสียค่าเครื่องบินเองนะครับ แต่ว่าเพิ่นสิมีคนไปรับไปส่ง ไปรับไปส่ง ไปเฮ็ดหยังทุกอย่างนะครับ รับส่งเฮาออกโรงบาล ออกโรงบาลแล้วเฮาก็ ถ้าเฮาแบบสิถอดสายเยี่ยวอยู่นี่เลย เฮาก็ไปพักฟื้นอยู่โรงแรมต่อนะครับ พักฟื้นโรงแรมแล้วประมาณครบกำหนดเขาถอดสายเยี่ยว เฮาก็กลับได้นะครับ ถ้าเฮาสิถอดอยู่นี่นะครับ ให้เพิ่นถอดให้ แต่ถ้าเฮาบ่ให้เพิ่นถอดให้ก็ เฮาก็สามารถได้กลับไปบ้านได้เลยนะครับ คันออกจากโรงบาลแล้ว ก็ไปถอดอยู่บ้านเอา ถอดโรงบาลอยู่บ้านเอาก็ได้ แต่อันนี้เพิ่นให้เพิ่นถอดให้นะครับ ก็สินอนโรงบาล นอนโรงบาลแล้วก็พอได้ออกโรงบาลก็สิไปพักฟื้นอยู่โรงแรมอีกนะครับ จนครบกำหนดเพิ่นน่ะ แล้วก็ถอดสายเยี่ยว แล้วก็จั่งค่อยกลับนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พู้นแหละครับ เล่นเอาจน 5 โมง จั่งได้อันนี้แหน่ ไคแหน่ จั่งได้ปากได้เว้าอันน้อยๆ ขึ้นมาแหน่ กินข้าวกินยาแล้วนอนครับ ยา เพราะว่าเพิ่งกินแล้วบางยานี่ ตอนนี้ก็ 5 โมง 5 โมงกว่าแล้ว ฝนก็ตกอยู่หาดใหญ่ก็ดี นี่แหละครับ เพิ่นก็พาออกมาแล้วช่วงบ่ายโมงเนาะ เที่ยง ช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงกว่าๆ นี่นะครับเนาะ นี่แหละครับ นอน กินแล้วก็นอน <laughs> ขยับแข้งขยับขาขยับหยังบ่ได้นะครับช่วงนี้ เพราะว่าอยู่ในอาการแบบอันนี้อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงผ่าตัดใหม่ๆ เนาะ นี่นะครับ ให้เบิ่งอาการเนาะครับเนาะ มื้อนี้มื้อแรก ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ละครับ มืนตาพอ <laughs> มืนตาได้เท่านั้น <laughs> มืนตาได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ละครับ คือสิพอส่ำนี้ละครับมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อหน้า เดี๋ยวสิถ่ายอัปเดตอาการให้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะครับ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับ สิอัปเดตอาการให้เบิ่ง